โอ้ยบ่มีหยัง
เพราะว่าเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปเฮ็ดแอปที่ธนาคารเดี๋ยวจะโอนคืนให้โลด
โอ้ยบ่มีหยังอีนุช เดี๋ยวบอกลุงทิศไปโอนให้
อีหยังนะ
เดี๋ยวบอกลุงทิศไปโอนให้
แล้วลุงทิศเพิ่นจะมีบ่
มีลุงทิศขายงัวเมื่อวานนี่สามตัว
บ่
เนี่ย
เราเพิ่นอยู่ไสน่ะมีเบอร์เพิ่นบ่คือว่าสิอันคุยให้หนูโลด
เดี๋ยวบอกรับไปโอนให้เดี๋ยวบอกรับไปโอนให้
แต่ว่าต้องจดหมายเลขบัญชีไปเด้
แม่น้ำแม่มี20,000บ่เอาเจ้าบาทก่อน
เอา24,000แต่ว่ามีเงินสดมาอยู่นี่คือว่าเพิ่นมีอยู่เท่าใดซั่นดอก
แม่มี
บัญชีแม่มี80 บาท
เอา ของแม่ธกสแม่20,000ส่วนกัน
เว้ยบ่มีถ้าบ่เอาของอันผู้ขายงัวนั่น
ของทิศวันนี้ของทิศขายงัวไปดิล่ะ
เออ
สิออกไปโอนบ่นี่สิออกไปโอนบ่อีนุช
ออกไปโอนให้แน่ได้บ่คราวหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวให้ค่าเสียเวลานำก็ได้เอาเพราะว่ามันอันนี้แหมมันฉุกเฉินแหมทางร้านเขาเพิ่งบอกว่าเครดิตเฮาบ่ผ่านนี่แหม มันเลยวุ่นวายกันอยู่นี่
จ้าจ้าจ้า เอาแม่เอาปากกามาจดเลขบัญชีไว้แม่
ไปเบิ่งสรุปที่แม่ได้บ่
ปากกาเล็กจดลงบัญชีสิ
เสียลุงทิศ เดี๋ยวไปเอาเงินลุงทิศมาโอนให้เรา
เออเพราะว่าไอ้รบกวนบ่โดนดอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้โอนเข้าบัญชีไผโอนเข้าบัญชีแม่บ่
บ่แล้วให้ลุง เออ ใส่ตู้ได้ปะ
ได้บ่ซั่นเอาไปโอนเซเว่นได้บ่ซั่น
เซเว่น
อ่ะจดเอาอ่ะ
ไปบอกเขาว่าโอนเงินติ
แม่นไปบอกเขาว่าโอนเงินจดหมายเลขบัญชีไปแล้วก็บอกว่าเขาโอนเงิน มันจะมีค่าบริการอยู่15
โอ้ไปให้
บาทถึง20 บาทนี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่ายืมบ่โดนบ่เกินเที่ยงจะโอนคืนให้เลยนะ
โอ้โอ้
มันอันนี้แม้ทางร้านเขาว่าเครดิตบ่ผ่าน
แม่ไปบอกลุงทิศได้ว่าไอ้นุชโทรมายืมเอาเงินวังสิ
เออเออ
ใส่เอาเลขหยังมา
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้เจ้าของร้านเขาบอกหมายเลขบัญชีแล้วถามเฮียเขาก่อน ว่าที่ร้านโอนจ่ายได้บ่ มีแนวจดแล้วบ่
มีแล้วมีแล้ว
เราไอ้ลุงทิศเพิ่นจะมีฮอด24,000บ่
ลุงทิศขายงัววันนี้เดี๋ยวต้องไปถามแล้วเมื่อก่อนแล้วมีอยู่ดอกชื่อว่า วันนี้เราขายงัวได้ประมาณ40,000กว่าบาท
จังซั่นเอาสิอ้ายจังซั่นอ้ายโทรไปถามลุงทิศก่อนว่าเพิ่นมีอยู่เท่าใดเพราะว่าเฮียเขาจะได้เคลียร์ให้ทีเดียวเลยไง
อืม
เออโทรไปถามให้ลุงทิศก่อนได้บ่
ว่า สิได้นั่น แล้วมีดอกว่า ประมาณ20,000นี่แหละคิดว่า บ่หลายดอก แล้วขายงัวอยู่แม่น
20,000 บ่ 20,000อ๋อจังซั่น เออแต่ว่าหนูมีเงินสดติดตัวมาอยู่6,000น่าจะพออยู่ดอก24,000จังซั่นไอ้อ้ายมีหยังจะมาเลขบัญชีหนูบ่
มีแม่เอามาเอามาแม่ดินสอ
อ่าเฮียคะที่ร้านมีโอนจ่ายไหมคะเฮีย
โอนจ่ายได้ครับ
ค่ะเฮียเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวรบกวนบอกหมายเลขบัญชีหน่อยค่ะ
โอนได้ ได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่ได้ไหม
ค่ะ เดี๋ยวให้เฮียเขาอันนี้ให้เด้อ
อะไรครับ เออบอกมาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อค่ะ
บอกมาเลยไอ้โนดบอกมาเลยครับบอกมาเลย
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ เฮียคะเดี๋ยวรบกวนบอกหมายเลขบัญชีนะคะ
ได้ ฮัลโหลครับ
ครับผม
ครับธนาคารกรุงศรีครับ
ครับกรุงศรีครับ
006
006
705
705
2122
2122
ครับ
กรุง
เดี๋ยวทวนให้ผมอีกรอบได้ไหมครับ
006
ครับ
705 2122
ครับชื่อนายประสงค์
ครับผมครับผม
นามสกุลสวยขุนทศนะ
สวยขุนทดครับ
ครับ น้อง
สวยขุนทด
รอแล้ว เราเอาเวลาโอนมาแจ้งพี่ด้วยได้ไหม
ได้ค่ะเฮียเดี๋ยว ฮัลโหล
ครับครับอีนุช
เออ เราคือจะโทรไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนบอกว่าจังไดคือว่าสิให้คือว่าสิไปเอาเงินกับเพิ่นมาโอนให้เลย
แม่นแม่นเฮียนเพิ่นอยู่ไกลเดี๋ยวขี่มอไซค์ไปหาเราก่อนครับ
เออเออเออจังไดก็นั่นแหละรบกวนจะเข้าเนี่ย
ครับครับ
เออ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  จังไดโทรมาบอกเด้อ
ครับผม
จ้ะจ้ะ
ในคอนเทนต์แต่เท่าเลยกูมื้อนี้